สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนล เรามาเจอกันอีกแล้วท้องฟ้าวันนี้สวยมากนะคะ อันนี้ต้นสะเดานะคะต้นสะเดา สูงมาก สะเดาป่า อันนี้ไผ่หวานนะ ไผ่หวาน กอใหญ่มาก เฮียก็ขับแมคโครอยู่ตรงนี้นะคะ ล้มเหรอเฮีย เฮียมัดไม้ ไม้ไปทำเป็นเสา ระวังระวัง ทำเสานะคะ เสารั้ว ทำรั้วก่อน ล้อมไว้ก่อน ล้อมไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาชมคลิปให้เจ๊หง เนี่ยลากละ เนี่ยลากไม้ โห รุ่นใหญ่ อ้าว หลุด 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 เนี่ยต้นสัก หมอกกำลังสวย หมอกภูเขากำลังสวย สวย อันนี้ ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมา ชมคลิปให้เจ๊หงนะคะ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนมีพลังนะคะ ในการทำงาน อย่าท้อนะคะ เป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เจ๊หงด้วยนะคะ กริ๊งกริ๊ง นัดท่อนไม้ ไปทำเสาค่ะ เสารั้ว ไม่รู้ลากได้เปล่านะคะ โอ้ท่อนใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่ เอาหลุด นี่ไงวิวสวยมาก ลมด้วย มีลมด้วยนะคะพี่น้อง ลมเย็นเย็น อันนี้ต้นมะขวงหรือมะแข่นเนี่ยเป็นหนามนะคะต้น นี่อีกเจ้าหนึ่ง สวยสวย ถ่ายแนวนอนอย่างเงี้ยถึงสวย เนี่ยสวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่แวะเข้ามา ฝนตกแล้วก็อากาศดีแล้วก็เขาก็ทำนาทำปลูกผักปลูกอะไรกันแล้วไง ท้องฟ้า ดูวิวดูวิว ของจังหวัดพะเยาวิวสวยมากธรรมชาติสวยมาก ตืดตืดตืดอันนี้ต้น มะแข่นนะคะมะแข่น มีหนามนะคะต้นมะแข่น ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ยังรักกันขอบคุณขอให้รักกันนานๆนะคะพี่น้อง เราจะอยู่เป็นมิตรสหายเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนมิตรภาพที่แสนอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวยไหม อืมดอกอะไรไม่รู้ต้นหวาย นี่เฮียลากมานี่ละลากไม้มาละขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะไลน์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หงด้วยนะคะ ไลน์นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย love love.